มาเลยครับกับบททดสอบสารในหัวหอม ว่าสามารถทำให้ยาง ออกจริง หรือ สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมนะครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้เดี๋ยวเราจะทดสอบสารในหัวหอมกันว่าทำให้ยางออกจริงไหม อย่างที่บอกครับ นะข่าวลือนะเราจะพิสูจน์พิชิตข่าวลือกันนะครับ ที่ผมเกริ่นมานะบอกว่าเดี๋ยวจะพิสูจน์ในเรื่องของสสารในหัวหอมนะครับ ทีนี้ครับ ก่อนที่จะทำการพิสูจน์นะครับ ตาหัวหอมนะเราไปดู ยาง ที่ผมจะพิสูจน์ก่อนนะครับว่า มันเป็นเช่นไรนะครับน้ำยาง ก่อนที่จะตาหัวหอมนะมันออกอยู่ประมาณไหนก่อนนะตามปกติไปดูครับนี่คือยาง1 มีดนะที่ผมกรีดไปเมื่อวานนะครับ ก็ได้สักประมาณนี้นะครับต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้ ต้นที่เราจะพิสูจน์กันนะครับ นี่ นะกรีดมาร์กเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับเวลาที่ผมกรีดเมื่อวานนะก็สักประมาณนี้แหละ 6:49 น.นะครับ แต่นี่ก็คือต้นที่2นะครับ มาดูครับว่าต้นที่2เนี่ย มีดหนึ่งออกประมาณไหน นี่ครับ โอเคนะครับ เก็บภาพไว้แล้วนะครับ นี่คือยางที่กรีดเมื่อวานนะตอน6 นาฬิกานะครับแล้วเดี๋ยว เป็นยังไงในขั้นตอนเดี๋ยวติดตามมาสิครับ เอาละครับนะและนี่ก็คือเวลานะ 16:49 น.โดยประมาณนะฮะ ของวันที่ 27 เมษายนนะครับผมจะเข้ามาทำการทดสอบอีกแล้วครับ นะ กับยาง2ต้นนี้ครับนะ โดยการนะ ครั้งนี้จะเอาหอมแดงก่อนนะครับ นะเดี๋ยวรอบต่อไปหอมใหญ่ <laughs> นะใกล้จะได้ต้มยำแล้วโอ้ย นะเดี๋ยวอย่างที่บอกครับคือรอบก่อนผมได้ ใช้กระเทียมนะครับ แล้วก็มีพี่น้องหลายท่านนะ ก็คอมเมนต์มาบอกว่าโน่นมันต้อง หอมนะต้องหัวหอมนะแต่ตอนนี้ผมจะใช้หอมแดงก่อนอ่ะ แล้วครับทีนี้เราก็มา ผ่าหอมกัน <laughs> นะครับ หอมแดง ไอ้สิ่งนึงเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะใช้สิ่งนี้ตา ต้นที่เราจะตาไว้สักประมาณ1คืนนะครับนะ1 <laughs> คืนคือข้ามคืนเดี๋ยว ยางจะมากรีดประมาณ ตอนเช้านะครับไปตากันเลยครับ เราจะตาไว้หนึ่งคืนนะครับ นี่ ครับ ตาไว้เลยนี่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 นะนี่ครับหอมครับหอมงอมหอม หัวงอมนะ มีคอมเมนต์บอกมานะบอกต้องใช้หัวหอมนะครับนะ <laughs> นี่ครับ บอกต้องใช้หัวหอมนะ เราก็นะ ทำการพิสูจน์ให้ครับนะพิสูจน์ให้ เพราะมันเป็นข่าวลือครับนะข่าวลือมาตั้งนานแล้วโดยเฉพาะแถวบ้านผมเนี่ย บอกกระเทียมนะครับ ผมก็ได้พิสูจน์ไปแล้วนะคลิปกระเทียมนะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าเป็นมีผลเป็นยังไง นะครับโอเคครับอันนี้เราจะ ทาไว้หนึ่งคืนนะเดี๋ยวค่อยมากรีดตอนรุ่งเช้านะครับ ตอนนี้มาร์กไว้1ขีดนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยว จะปาหอมมาทาแล้วก็กรีดเลย ของพรุ่งนี้นะครับตอนที่ผมกรีดยางปกตินี่แหละตอนเช้านะ ผมมาถึงแปลงนี้ก็ประมาณตอนเช้าแล้วครับนะประมาณ6 โมงประมาณนี้ครับนะโมงเช้า นะแล้วเดี๋ยวผมจะดึงพวกนี้ออกนะครับ ดึงออกไว้ก่อนนะออกแล้วนะ ตอนนี้มีชอกเปล่าแล้วนะครับ ตอนนู้นด้วยนะครับ ดึงออกซะเลย คือช่วงนี้ผมก็ยังกรีด ไม่ได้ขายน้ำหรอกครับ เป็นการกรีดใส่ชอกไว้นะ ตวนอีกทีครับนะตวนอีกที ต้นที่มาร์ก1ขีดเนี่ย ยังไม่ได้ตา ยังไม่ได้ตาหอมนะครับนะ แต่ต้นที่มาร์ก2ขีด นะ ที่มาร์กไว้2ขีดเนี่ย ได้ทำคันตา ไว้แล้ว นะครับ และตอนนี้ในชอกก็ว่างเปล่าแล้วนะครับ โอเคครับและเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่าเป็นเช่นไร นี่ครับหัวหอม คือเดี๋ยวต้นนี้ผมยังไม่ได้ตานะ ที่ตาหน่ะต้นโน้นนะต้นนี้เดี๋ยวตาไว้แล้วก็กรีดเลยนะ มาตาไว้ก่อนครับเดี๋ยวตาแล้วกรีดเลยต้นนี้นะ หัวหอมครับหัวหอมนี่ป่าไว้แล้วจัดเลยครับ ตาแล้วนะครับ นี่ อ่ะโอเค ถือว่า เรียบร้อยอ่ะทีนี้เราไปดูต้นโน้นครับ ต้นนี้ผมตาไว้เมื่อวานนะ ลองมากรีดดูครับว่า มันจะออกแค่ไหน น้ำยางไม่ค่อยจะไหลเลยนะครับ <laughs> มาแล้วลงมาแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายต้นนู้นต่อครับ อ้าวกรีดเลย ต้นนี้ ตาแล้วกรีดเลยครับนะ ตาแล้วกรีดเลยต้นนี้นะมันต้องทดสอบ2ระบบอย่างนี้ครับนะ นี่ลงมาแล้ว ครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูผลนะครับนะ ว่ามันผลเป็นเช่นไรนะ แล้วผมก็มี ภาพ ที่ถ่ายเก็บไว้เมื่อวานนะที่ยางมันออกประมาณไหนนะ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาดู นะครับ โอเคเอาละครับ ได้เวลานะ15 นาฬิกากว่านะครับเดี๋ยวไปดูครับความแตกต่างนะ ตาหัวหอมว่ามันเป็นยังไงผลไปดูกันครับ มาดูต้นที่หนึ่ง ต้นที่มาร์กเลขหนึ่งไว้นะครับ ต้นนี้ ตาหัวหอมแล้วกรีดเลย เมื่อตอนเช้านะครับนะ เป็นไง <laughs> เดี๋ยว จัดภาพดีเดี๋ยวจัดตำแหน่งเดี๋ยวจะขึ้นตำแหน่งภาพ ตอนที่ยังไม่ได้ตานะว่าออกประมาณไหนนะครับ นะเดี๋ยวจะขึ้นให้พี่น้องเปรียบเทียบนะ นี่คือต้น ที่ตาแล้วกรีดเลยนะครับ ดูนะ ภาพเปรียบเทียบก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะดูเลยเอ้ยเป็นไงครับ นะ <laughs> เดี๋ยว ไปดูอีกต้นหนึ่งนะว่าเป็นเช่นไร นี่คือต้นที่มาร์คเป็น2ขีดไว้ ต้นนี้หมายความว่า ตาหัวหอมไว้ข้ามคืน มาดูครับตาหัวหอมข้ามคืน เป็นเช่นไร ครับก็ให้โอ้ยนะสุดยอดไหม
Oh my god.
นะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพตอนที่ กรีดตอนที่ยังไม่ได้ตานะว่าเป็นเช่นไรนะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะครับ เห็นไหมครับ ดี สุดยอดไหม <laughs> หลายคนแซวผมมานะเพราะผมทำคลิป ก่อนหน้าเนี่ยบอก พูดคุยกันก่อนนะหลายคนแซวบอกใช้หัวหอมอะไร ใช้หัวหอมประเทศเพื่อนบ้านบอก <laughs> โอเคครับนะ อีกแล้วนะข่าวลืออีกแล้วนะ จัด นะเราก็เลยต้องพิสูจน์ดูนะครับตามข่าวลือที่ว่านะครับ หลายคนบอก เอาหัวหอมประเทศ ไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวนะประเทศเพื่อนบ้านเอ้ยนะไม่รู้นะมันก็เหมือนกันเลยหัวหอมนะแต่ อันนั้นอ่ะไม่รู้อะไรมี เสริมมาหรือเปล่านะครับนะ
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวดิว่ากลางนี้ก่อนบัณฑิต
ไกลมา
ยากไงยางออกไม่ใช่ยากพี่ล่วงเอ้ยเดี๋ยวมากล้องมานี่ปากกล้องมานี่
ฝากบอกคุณบัณฑิต หัวหอมไม่ได้พ้นหรอกครับ แต่อยากให้ได้พ้นยางออกต้องจ่ายหัวอย่านัด คุณเนนอย่าแล่งหัวอย่านัด เดี๋ยวรามาแล้วคุณเนนอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะ ข่าวลือ ก็ยังเป็นข่าวลือ นะก้าวโกงความจริงนี่ยากมาก แต่ข่าวลือที่พอที่จะพิสูจน์กันได้โดยที่ไม่เสียหายอะไรเยอะ ก็น่าจะพิสูจน์นะเพื่อให้รู้ความจริง แต่สงสารที่ ข่าวลือแล้วพิสูจน์ไม่ได้นี่สิโอ้ย เหนื่อยเหนื่อย นี่ก็คือผลการทดสอบนะ ตามคำล่ำลือนะครับ และเดี๋ยว นะผมจะใส่ไว้ใน playlist ใหม่ล่าสุดนะคลิปแบบเนี้ยอยู่ใน playlist คนสวนสายชิวพิเศษนะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ